สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีค่ะอ่ะทักทายกันหน่อย สวัสดีค่ะอ่ะโอเค วันนี้นะคะก็จะเป็นวันแรกที่เราได้มาเจอกันในคลาส acting เราเข้าใจว่าเวลาเราเรียนการแสดงเหมือนเราจะกำลังถามหาว่าเราจะแสดงยังไง หน้าที่ของนักแสดงจริง ๆ แล้ว มันเริ่มที่การสำรวจตัวเองว่า เราเป็นผู้รับได้ดีแค่ไหน เริ่มให้เขาทำ exercise ที่ที่ต้องสมาธิอยู่ด้วยกัน ไอ้ที่สุดกับเพื่อนด้วย โอ้ดี ใหญ่มาก ใหญ่มาก หนักมาก โอเค ดีมาก ดีมาก ฟลุกเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ อ่ะ เปลี่ยนรูปมัน
การเรียน acting จริง ๆ แล้วมันไม่ยากครับ เกิดว่าเราต่อต้านมันหรือเราไม่เชื่อ เราก็จะทำมันออกมาไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีความเชื่อนิดเดียวว่าเราเป็นสิ่งนั้น หรือเราเห็นสิ่งนั้นเราเห็นมัน ผมว่าเราทำได้ครับ
อ่ะครบแล้วนะครับ โอเค มี สอง เรื่องนะครับ มี สอง เรื่อง เรื่องแรกเมื่อสักครู่ที่เราไปใช้ activity room ทุกคนลืมเก็บขยะ เรื่องที่ สอง คือไม่ตรงเวลา ตอนนี้เราเลยไปประมาณ แปด นาทีแล้ว
สิ่งที่พี่ติ๊กพูดหนึ่งคือเรื่องความตรงต่อเวลาและสองคือเรื่องขยะต่างๆอะครับมันเป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานเบื้องต้นของการเป็นแบบสุภาพบุรุษเลย
ต่อไปถ้าเกิดสาย หนึ่ง นาทีเท่ากับวิดพื้น สิบ ครั้ง ตอนนี้ แปด นาทีเท่ากับ แปดสิบ ครั้ง แต่นี่ถือว่าเป็นครั้งแรก ลดให้กึ่งหนึ่ง เหลือ สี่สิบ ครั้ง วิดพื้น สี่สิบ ครั้งครับ ทุกคน
พี่ติ๊กทำโทษเราเพราะว่าเขาสอนให้ควรเคารพสถานที่เราทิ้งของอย่างเงี้ยมันมันไม่ถูกต้องจริง ๆ เราควรเก็บมันไม่ควรมีคนอื่นมาเก็บให้เราอะไรอย่างงี้ครับ
ถ้าใครคนหนึ่งสักคนหนึ่งอะแบบสายปุ๊บอะภาพรวมยังไงก็คือสายหมด
ใช่ครับต้องรับผิดชอบเป็นทีมอยู่แล้วพี่ติ๊กบอกก็ตามนั้นครับโดนไปคนละสี่สิบทีวิดพื้น
เดี๋ยวโทษนะครับ พอดี ครับผม โอเค โอเค โอเควันนี้ใส่เสื้อสีอะไรครับ
ใช่ครับหลังจากนั้นก็แบบพี่ติ๊กเขาแบบรับสายโทรศัพท์เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีเพื่อนเขามาคนนึง
โอเคโอเค
หรืออาจจะเป็นเหมือนวิทยากรอะไรหรือเปล่าที่อาจจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ครับผม
ผมก็แบบใครวะเอ้า ออร่าเลยสวยมาเลย ปรากฏว่าให้ผมแสดงกับพี่มิวแบบโอ้โหตายขาสั่นเลยพี่
Action
ดอกที่พันผมคุณอยู่อะดอกอะไรล่ะครับทำไมมันกลิ่นหอมจังเลยอะ
อ๋อ นี่เหรอคะ
ครับ
ดอกปีบอะค่ะ
อ๋อเออรบกวนนั่งคุยกันหน่อยได้ไหมครับ เชิญนั่งครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับฟุกครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ก็อย่างที่น้องๆ น่าจะทราบกันทราบหรือเปล่าฮะไม่ทราบไม่ใช่วันนี้ง่ายๆครับ คือเป็นการ acting นะฮะ ซึ่งน้องๆ ก็จะจับฉลากเพื่อจะเลือกสิ่งที่ตัวเองจะต้องแสดง
เดี๋ยววันนี้นะครับน้องๆ ทุกๆคนนะครับ จะได้เจอกับแขกรับเชิญพิเศษของพวกเรานะครับ ขอต้อนรับพี่ๆ Angel ทั้ง สี่ ท่านด้วยครับ
โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอพี่ติ๊กแบบโอ้โห
ผู้โชคดีคนแรกนะครับ โชกุน
พี่คิดคิดหนักมากไม่มีเวลาได้เตรียมใจเลยอะพี่
โอเค กล้องกล้องพร้อมนะ กล้องพร้อม นักแสดงพร้อมนะครับ
ผมอะต้องเล่นบทที่แบบมันมันไม่มีบทที่เขียนมาให้อะพี่ มันมีแค่ประโยคบังคับเฉย
Action
ให้พี่ทำอะไรคะ
เดี๋ยวให้พี่เดินผ่านมาแล้วก็พี่ตรงประมาณนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะ
ให้พี่เดินผ่านมาแล้วก็ให้พี่หยุด โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเรียกพี่หยุด
โอเคค่ะ อ้าวไม่เรียกอ่ะ
เดี๋ยวครับโชกุนถ้าโชกุนไม่เรียกเนี่ยเขาก็จะเดินไปถูกไหม take สองนะฮะ take สอง action
พี่ครับ
ครับ
คือพี่ใช่พี่คิดหรือเปล่าครับ
แล้วดูเหมือนหรือเปล่า
พี่รู้จักผมเปล่า โชกุนเด็กช่าง แก๊งก้านยาวอ่ะ
โชกุนเด็กช่างแก๊งก้านยาวเหรอคะอืมแก๊งก้านยาวมันคืออะไรอะคะ
ตอนนั้นหน้าปากซอยพี่ผมแอบไปปกป้องพี่ด้วยนะ มีโจรวิ่งตามพี่ผมไปไล่ตีมันเลย
เฮ้ย แต่นั่นไม่ใช่โจรนะ
ใครอะครับ
ผัวพี่
ผมว่าการ improvise มันยากครับที่น้องมาเจอเนี่ยคือเขาไม่ได้ตั้งตัวมาก่อน ไม่เคยได้ซ้อมกับคู่เล่นมาก่อน ค่อนข้างที่เป็นสถานการณ์และเป็นจังหวะที่มันสดครับ แล้วก็พี่คริสก็นอกบทใส่น้องด้วย
แฟนพี่กลับมานุ่มทั้งตัว น้องเองเหรอเป็นคนที่ทำเขาอะ
ผมคิดว่าพี่คริสนี่ยากสุดแล้วตอนแรกโชกุนวางแผนเลี้ยวขวาพี่คริสมาเปิดมาเลี้ยวซ้ายเลย
จำผิดจำผิดคนแล้วครับไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมผมตีคนนึงใส่หมวกสีฟ้า
อ๋อโอเคแล้วไปค่ะงั้นเราเป็นเพื่อนกันได้
ครับแล้วผมขอถามอะไรพี่หน่อยได้ป่ะครับ
อะไรอะคะ
คือพี่มีแฟนหรือยังครับ
ผัวคนนั้นตายไปแล้วค่ะแฟนยังไม่มี
งั้น พี่สนใจอยากลองมีแฟนเด็กป่ะครับ
จริงๆอายุเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญนะคะแต่แค่ต้องคุยกันรู้เรื่องแค่นั้นก็พอ
คือ ผมชอบพี่มากครับเป็นแฟนกับผมนะครับ ผมเด็กกว่าแล้วไงเป็นแฟนพี่ได้แล้วกัน
Brother คนต่อไปนะครับ โจน่าครับ กล้องพร้อมครับ Action
เออพี่ครับเออพี่จะไปไหนเหรอครับ
ก็จะกลับบ้านนะคะแต่เดี๋ยวจะแวะไปหาเพื่อนก่อน
อ๋อจะแวะไปหาเพื่อนก่อนผมว่างมากเลยอะครับพี่ผมไปกับพี่ได้ป่ะ
ไปหาเพื่อนพี่เนี่ยนะ
ผมชอบ character ของน้องโจน่ามากเป็นคนหน้าตายตายนิ่งๆแต่ เล่นอยู่ตลอดเลย
เอ้า เพื่อนเทเฉยเลยอะเพื่อนเพื่อนไปกันหมดแล้วอะ
ทำไงอะทีนี้กลับบ้านเลยไหมพี่ หมายถึงบ้านพี่บ้านพี่ แล้วบ้านพี่ไปทางไหนเอ่ย
ก็ จริงๆกลับไปทางโรงเรียนแล้วก็เลี้ยวซ้าย
แล้วมันมีทางไหนบ้างไหมที่เราจะได้เป็นแฟนกัน
สิ่งที่ต้องเล่นของผมคือคุณชายครับที่ เจ้าชู้ครับไม่รู้จะทำอะไรครับเพราะว่าผมไม่ใช่เป็นคนแบบเจ้าชู้อะไรแบบนี้ผมเป็นคนแบบขี้อายอะไร นี่เธอกวาดอะไรเนี่ยกวาดแบบผิดนะเนี่ยกวาดนี้ ป่านนี้เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย มามาเดี๋ยว กวาดโชว์ดู พี่คริสช่วยผมทำให้มันง่ายขึ้นเพราะว่าเขาถามครับถามว่าจะเอาอะไรดีกาแฟหรืออะไรพวกนี้ครับผมก็เล่นตามเขาครับขอบคุณครับ
อุ้ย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 โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชายหนูก็ต้องมานั่งถูอีกแล้วอ่ะ
ห้าทุ่มวันเนี้ย ฝากไว้เก็บที่นอนให้ด้วยนะ
ห้าทุ่มวันนี้ฝากไปเก็บที่นอนให้ด้วย อ๋อเออก็ได้เดี๋ยวหนูไปทำให้ห้าทุ่มหนูตั้งนาฬิกาไว้เลย
เข้ามาได้เลยนะประตูไม่ล็อก
เจ้านายน่ากลัวมากลาออกได้ไหมคะ
กันครับ
คือถ้าพูดถึงความยากใช่ไหมคือปกติผมมาเป็นคนที่แบบ friendly ผมคุยตลอดใช่ไหมแต่พอแบบอันเนี้ยมันเป็นเย็นชาทีเนี้ยเราก็ต้องแบบลดการความ friendly อ่ะอันนี้ผมก็ต้องแบบต้องนิ่งลงอ่ะ
Action
ดูดิพระเอกดีดีอะดูโรแมนติกมากเลยทุ่มเทเอาใจใส่อีกอะทำไมตัวเองไม่ทำอีกกับเขาบ้างอะ
เออ ในชีวิตจริงพระเอกมันไม่ทำงี้หรอก
แหมก็จินตนาการนะรู้จักไหมอะ
เขาเธอไม่เบื่อบ้างหรอดูแต่ซีรีส์เกาหลีอะ หนังไทยดีก็มีอะสิ่งเล็กที่เรียกว่ารักเงี้ยพี่มาริโอเงี้ย หรือแบบชั่วฟ้าดินสลายพี่อนันดาอย่างเงี้ยน้องพี่ที่รักพี่คุณหรือแบบประธานครองเมืองพี่ติ๊กอย่างเงี้ยมันไม่สนุกหรอ
อันนั้นก็สนุกอันนั้นก็ดีพระเอกก็ดีแต่ว่าคนนี้มันดีกว่าไงอยากทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยเข้าใจปะแบบเวลาเราจะล้มมาก็แบบเออ หลับมาอย่างนี้
อ๋อแบบโอเค사랑해요อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ชอบ
character เขาในเรื่องที่เขาได้รับเนี่ยเป็นหนุ่มเย็นชา ซึ่งรู้สึกเขาเย็นชาจริงๆ เพราะว่าเขานิ่งแล้วเขาเขาเล่นแล้วหน้าเขารู้สึกเป็นหนุ่มเย็นชาจริงๆ เราเชื่อเลย
ถึงแม้ เราอาจจะไม่ทุ่มเทอะ แต่เงินในบัญชีเนี่ยพร้อมเปย์ให้คุณตลอดนะ
เยี่ยมฟลุกครับ
สุภาพบุรุษสุดเสี่ยวกับสาวร่างเพียวสุดน่ารัก
เอาแบบความรู้สึกนะคืออยากเล่นกับพี่แพทริเซีย แต่ถ้าเป็นแบบพี่คิดอย่างเงี้ยแบบสายเปรี้ยวอะพี่นะก็เลยแบบกลัวตกใจนิดนึง
ตายแล้วโควิดไอด้วยอะ
มันเป็นมุก
อ๋อมันเป็นมุกโอเคค่ะพี่ขอโทษ
ทำงานอยู่แถวนี้เหรอครับ
เนี่ยค่ะตึกข้างหน้าเนี่ย
อ๋อที่เดียวกันเลยครับผมก็อยู่ข้างหน้าเหมือนกัน
ทำชั้นไหนอะคะ
ผมอยู่ชั้นแปดครับคุณอยู่ชั้นไหนครับ
อยู่ชั้นเก้าค่ะ
โอ้ยชั้นเดียวกันเลยมั้ยเดี๋ยวผมช่วยถือดีกว่า
เอาใหม่อ๋อเราอยู่ชั้นเก้าอะค่ะ
เราไปตึกเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมช่วยถือดีกว่าครับ
อยากอยากถือค่ะก็ได้ค่ะ
ข้ามเลยไหมครับ พอดีมันเขียวแล้วครับอุ้ยเดี๋ยวครับเดี๋ยว ผมจะบอกว่าเวลาข้ามถนนนะต้องใช้ทางม้าลายนะครับ แต่ถ้าไม่อยากเดียวดาย ให้ใช้ตามองมาที่ผมครับ
นี่เราต้องนั่งนานปะ
อืมแป๊บเดียวแหละเราเรามีเซอร์ไพรส์รอเธออยู่
เซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
ไม่บอกสิไม่งั้นจะเป็นเซอร์ไพรส์ได้ยังไง
แล้ว จริงเหรอเธอ
อืม
โอเคโอเค
แปลกๆเนาะ พอเรามาดูเธอใกล้ๆอย่างนี้แล้วอ่ะ สร้อยทอสร้อยคอเธอที่แวววาวก็ยังดูไม่แพรวทอเท่าตาของเธอเลยอ่ะ
โอ้ย อุ้ย ทำไม ทำไมเธอหน้าซีดอย่างเงี้ยเธอโอเคใช่ไหมอย่าอย่าสั่นดิอ๋อเรือเรือมันสั่นโอเค
หรือว่าเราเมาเรือ
เอายาไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราว่าเราทนไหว แต่ตอนเนี้ยเรากำลังรออยู่
รออะไรอ่ะ
รอให้เธอเมาอ่ะ เมาเป็นแฟนรา เราเป็นแฟนเราไง เขินมากเลย คือเล่นแบบไม่รู้คือไม่รู้ที่จะเล่นไหมคิดตอนแรกก็แบบหลุดไปหมดเลย แล้วก็แบบว่าคำประโยคที่แบบต้องพูดตอนท้ายก็ลืมอีกอะพี่ ก็แบบว่าลกไปหมดเลย
Brother คนต่อไปนะครับ อองรีครับ
ความรู้สึกตอนที่ได้เล่นคู่กับพี่มันก็รู้สึกเขินนิดนึงอ่ะ
คืออย่าว่าแต่น้องๆเลยครับ ผมเองก็เขินครับ Action ครับ
โอ้ยนี่สาธารณะอากาศสดชื่นจังเลยเนาะ เฮ้ยเรานั่งกันก่อนดีกว่า เดินมาตั้งนานละ ตื่นเต้นอะ เฮ้ยวันเนี้ย เรามีอะไรจะบอกอะ เออไหนๆเราก็คบกันมาเจ็ดปีแล้วเนาะ อยากจะแบบขยับความสัมพันธ์แบบมากกว่านี้ แต่งงานกันนะ
เคยได้ยินเรื่องเจ็ดปีอาถรรพ์ปะ ก็มันก็เป็นเรื่องเล่าว่าถ้าเกิดคนคบกันถึงเจ็ดปีอะต้องเลิกกัน
แต่มันก็ไม่เห็นเกี่ยวอะไรเลยนี่ เราก็พยายามมาตลอดเจ็ดปีแล้วนะ งั้นก็ขอโทษแล้วกัน ขอโทษที่เข้าไปเป็นมะเร็งกิงกองเซอร์นองกองแกงมานมมานักมับ เราผิดเองอะ เราปรับความเข้าใจกันใหม่ไม่ได้เลยใช่ไหม
เป็นมาลองกองแกงที่อื่นไป
วันวาเลนไทน์แล้วอะไม่มีคนไปดูหนังด้วยเลยดิ
คิดว่ามีปะล่ะ โคตรเซ็ง
วาเลนไทน์เราก็ไม่เคยได้อะไรเหมือนกันอะ โคตรเศร้าเลย แล้วนี่จะไปไหนต่อไหมอะ
ไม่มี plan เลยอะ อยากไปเที่ยวนะแต่แบบ ไม่รู้จะไปไหนเลยอะ
ถ้าโสดอะ แล้วไม่รู้จะไปไหนอะให้ไปลาวนะ
ไปลาวเหรอ ไปลาวแล้วมันจะได้อะไรอะแก
ลาว you nerve love you now ไง
ตื่นเต้นไหม แต่สนุกใช่ไหม แต่จริงๆ เรื่องของการแสดงเนี่ยจำได้ว่าที่เราบอกว่าบางทีมันเป็นเรื่องของ partnership รู้สึกไหมบางทีตอนที่เราเตรียมของเรามาแล้วเราไม่ได้แบบโต้ตอบอย่างที่เราคิดอ่ะ มันก็ต้องมีแบบไหวพริบที่จะแบบพาเราไปต่อได้ใช่ไหมแต่พอเราไปต่อได้มันสนุกไง ถึงเมื่อกี้นี้ครูเขาก็บอกว่าช่วยเตือนน้องๆด้วยว่าแบบสนุกกับมัน นะแต่ผมเชื่อว่าแบบทุกคนได้ทำได้ดีมากในสไตล์ของตัวเองด้วยนะก็ตบมือให้ตัวเองอีกทีหนึง แล้วก็ตบมือให้นางฟ้าเขาด้วย
แล้วต้องขอบคุณ Angel ของเรามากๆเลยครับ